Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 19 โฉม All New สีดำสวยๆ การันตีโครงสร้างเดิม เป็นรถน้องป้ายแดง ไมล์ใช้งานหลักหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ Altis มือ 2 ไมล์ใช้งานหลักหมื่น ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ 10,000 บาทฟรีดาวน์นะคะ พนักงานบริษัทรายได้ 20,000 บาทขึ้นไป คันนี้สามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ได้รับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 ภายในสวยๆ แบบนี้แล้วนะคะ สภาพเดิมๆ โรงงาน ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 340,000 บาทเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมๆ สภาพเดิมโรงงานกริบๆ มาพร้อมความดีไซน์ไฟท้ายมาใหม่แล้วนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย ใครสนใจคันนี้สามารถรับชมกับคลิปเต็มได้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดกับคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีอัปเดตรถสาขา 2 นะคะสำหรับวันนี้นะคะมาอยู่กับนุชที่สาขา 2 นะคะ เพชรยนต์สาขา 2 ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 95 นั่นเองนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถอัลติสหรือว่ารถมือ 2 ไว้ใช้งานนะคะแนะนำที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะ มีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันนะคะ แต่วันนี้นุชมีรถในส่วนของนะคะ ตัวอัลติสนะคะโฉม All New ลูกค้าคันนี้เพิ่งเข้ามา สดๆ ร้อนๆเลยเป็นน้องป้ายแดง ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 40,000 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะ ราคาตั้งขายอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ 529,000 บาทเท่านั้น สีดำสวยๆ การันตีมาโครงสร้างให้หมดแล้วนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะ แจ้งได้เลยนะคะ คันนี้ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี สามารถจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์0บาท ผ่อนเริ่มต้นฟรีดาวน์เดือนละแค่ 10,000 บาทเท่านั้น ลูกค้ารายได้อยู่ที่ 20,000 บาทสามารถจัดยอดคนเดียวผ่านเลยนะคะ ไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมและได้รับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79 ใครสนใจคันนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยค่ะ เราไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดรอบคันนะคะกับเจ้า All New คันนี้เลยนะ ว่าจะมีความน่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาในส่วนของด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะเขาจะดีไซน์นะในส่วนของกระจังหน้าออกมาใหม่นะคะคันนี้ได้เป็นตัวโฉม All New สภาพกริบๆสวยๆโรงงานกระจังหน้าโครเมียมนะคะยาวๆสวยๆนะคะขีดเดียวสภาพกริบๆกระจังด้านหน้าไม่มีริ้วรอยการชนหนักมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าคันนี้กันชนด้านหน้าก็อยู่สภาพเดิมๆโรงงาน มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมหลอดฮาโลเจนให้แล้วเรียบร้อย ไฟ Daytime Running Light แบบ LED ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นมาเต็มมากๆนะคะสำหรับรุ่น All New นะคะ คันนี้บอกเลยว่าน่าใช้งานสีดำสภาพกริบๆน้องป้ายแดง ราคาประหยัดจากป้ายแดงถึง 340,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้าเพชรยนต์ตั้งขายเพียงแค่ 529,000 บาท ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 869,000 บาทนะคะ คันนี้บอกเลยวันนี้ได้รถคันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ประหยัดจากป้ายแดงถึง 300,000 บาทไม่พอลูกค้าจ๋าได้รถสภาพสวยๆป้ายน้องป้ายแดงรถมือสองไม่ใช้งาน 43,000 กิโลเท่านั้น ไมล์เดิมแท้โรงงานด้วยนะคะ มากันต่อในส่วนของโป่งซุ้มล้อสภาพสวยๆกริบๆรอยต่อเรียบเนียนเดิมๆโรงงาน ได้เป็นแม็กขอบ 16 เดิมโรงงานยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้นด้วยนะคะ ได้ยางปีใหม่สภาพสวยๆกริบๆนะ ด้านในส่วนของกันชนด้านข้างหรือว่าสีด้านข้างเดิมๆโรงงานสันเหลี่ยมคมๆสภาพเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ ด้านในส่วนของกระจกด้านหน้าก็ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานเช่นเดียวกัน กระจกด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบปรับไฟฟ้า พร้อมมีไฟเลี้ยวในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ สันเหลี่ยมคมๆด้านข้างสีเดิมสวยๆสีดำเรียบเนียนสภาพกริบๆนะคะ กระจกรอบคันได้เป็นเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ มาพร้อมติดตั้งสัญญาณกันขโมยให้แล้วเรียบร้อย มือเปิดคันนี้ได้เป็นสีโครเมียมนะคะ เพื่อความดูสปอร์ตสวยหรูนั่นเอง เรามาดูกันต่อในส่วนภายในเลยลูกค้า ราคาเพียงแค่ 529,000 บาท แต่ภายในดูเท่ดูสปอร์ตดูหรูมากนะคะ ราคาตัวรถเนี่ย 529,000 นะ เหมือนได้รถราคา 900,000 เลยลูกค้า เพราะว่าภายในดูกริบๆสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ ไมล์ใช้งานคันนี้เพียงแค่ 43,000 กิโลไมล์เดิมแท้โรงงานด้วยนะอ่ะเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของภายในได้เป็นโทนสีเบจตัดน้ำตาล ได้เป็นเบาะหนังสภาพกริบๆเดิมๆโรงงานแบบนี้ เบาะหนังสีเบจตัดในส่วนของสีเทานะคะ แบบนี้สวยๆเลยนะนั่งนิ่มๆนะคะ สบายๆนะ ตัวลูกเล่นเครื่องเสียงก็คลาสสิกเดิมโรงงานระบบแอร์ออโต้หัวเกียร์เรียบเนียนสวยๆนะคะคันนี้คอนโซลด้านหน้าสภาพกริบๆน้องป้ายแดงเลยนะคะ เรามาดูกันในส่วนของซอกประตูนะคะคันนี้เคยชนมาไหมนะอ่ะวันนี้เดี๋ยวนุชพาดูนะคะ เหมือนมาดูรถจริงที่บริษัทเพชรยนต์เลย มีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของตัวน็อตแต่ละตัวลูกค้าไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะน็อตเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ สภาพตัวน็อตเดิมๆนะ ไม่มีการพ่นสีแน่นอน ไม่มีละอองสีน็อตสภาพเดิมๆโรงงานนะคะแผงประตูด้านข้างสีเบจตัดสีดำสภาพสวยๆเรียบเนียนแบบนี้น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานกริบๆเลยนะคะ ในส่วนของแผงประตูด้านข้าง ขออภัยทีค่ะแผ่นเพจเรามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ ในส่วนของเสาบีน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ การันตีให้แล้วโครงสร้างเป็นรถคัดเกรดรถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวทั้งหมดเลยนะคะ โครงสร้างก็จะเดิมๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของรถหน่วยงานข้อดีของเขาคือตรวจเข้าศูนย์ทุก 10,000 กิโล เพราะฉะนั้นลูกค้าไว้วางใจได้เลยนะ เบาะด้านหลังนะคะ ได้เป็นเบาะเดิมๆโรงงานแบบนี้นะคะ สี เบจพร้อมสีน้ำตาลตัดนะคะดูเท่ดูสปอร์ต ภายในกว้างขวางค่ะลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ในส่วนของซอกประตูด้านข้างรอยเมคอาร์คน็อตต่างๆ สภาพเดิมๆแบบนี้แล้วนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะแต่อย่างใดเลยน็อตเดิม การันตีโครงสร้างไม่มีร่องรอยการพ่นสีทับมาแน่นอน สีเดิมรอบคันสวยๆแผงประตูเรียบเนียนไม่มีริ้วรอยการถลอกขีดขูด น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะคะ สวยๆเลยนะ สันเหลี่ยมคมๆด้านข้างสภาพกริบๆมาพร้อมในส่วนของไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาใหม่ค่ะคันนี้ไฟท้าย LED สวยๆเลยลูกค้า มาพร้อมกันชนด้านล่างติดตั้งไฟทับทิมเท่ๆแบบนี้ให้แล้ว ตาสัญลักษณ์โคราอัลติสนะคะสวยๆ อยู่สภาพกริบๆเดิมๆ ได้เป็นสีโครเมียมตัดเพื่อความดูสปอร์ตสวยหรูแบบนี้ด้วยนะคะคันนี้บอกเลยว่าสไตล์ผู้บริหารอีกหนึ่งคันนะคะ ไม่ต้องนั่งถึงตัวแคมรี่นะสำหรับตัวแคมรี่เนี่ยราคาอยู่ประมาณ700,000 800,000นะคะ วันนี้เรามีอัลติสโฉม All New สวยๆ สไตล์ผู้บริหารอีกหนึ่งคัน มาให้รับชมคุ้มค่ามากๆนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเดือนละ 10,000 บาทนะ รายได้อยู่ที่ 20,000 จัดยอดคนเดียวผ่านนะคะ กู้รถคันนี้คนเดียวผ่านเลยนะคะ และได้รับดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยนะ 2.79 ค่ะลูกค้าคันนี้สภาพสวยๆเลยนะ ในส่วนของซอกประตูด้านข้างน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานนะคะรอยเบรกอาร์คชัดๆ คมๆ แบบนี้แล้ว ภายในกว้างขวางดูสวยหรูดูสปอร์ตมากๆ ลูกค้าค่ะคันนี้ค่อนข้างคุ้มเลย ราคารถจากป้ายแดงลงมานะคะ เหลือนะคะเหลือถึงประหยัดจากป้ายแดง 340,000 บาทเลย ตอนนี้เราขายเพียงแค่ 529,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถมือเดียวไมล์น้อยไปใช้งาน ถือว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ในส่วนของฝาท้ายด้านหลังเนี่ยลูกค้าคันนี้สภาพเดิมๆโรงงานแน่นอนนะคะ ร่องรอยตัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะคะน็อตเดิมสภาพกริบๆสวยๆเดิมๆโรงงานให้แล้วนะคะ ในส่วนห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางมากกระเป๋าเดินทาง 4-5 ใบได้เลยลูกค้าใครที่ชอบเก็บของในรถนะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือต่างๆ ครบหมดแล้วนะคะครบหมดแล้วนะ รอยเมคอาร์คต่างๆ สภาพกริบๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการติดแก๊สหรือว่าชนมาแน่นอน รอยน้ำท่วมก็ไม่มีเช่นเดียวกัน เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์สวยๆสีดำนะคะมาพร้อมความดีไซน์ออกมาใหม่ของตัว All New นะคะ บอกเลยว่า ใครเนี่ยนะคะ บอกเลยหารถที่ถึกและทนนะ คันนี้เป็นหนึ่งคันนะที่อยากแนะนำนะสำหรับใครหลายคนบอกว่ารถอัลติสเนี่ยเป็นรถสไตล์คนมีอายุเนาะแต่วัยรุ่นค่ะ วันนี้รถนี้บอกเลยว่าเขาดีไซน์ออกมาเนี่ย เท่สปอร์ตหรูนะ จบที่คันนี้เลยราคา 39,000 บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าสวยๆแล้วนะคะคันนี้นะ อ่ะในส่วนของซอกประตู4บานสภาพกริบๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะที่เปิดปิดกระจกออโต้ให้แล้วนะคะคันนี้สวยหรูดูแพงมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวเรือนไมล์สภาพสวยๆแบบนี้เลยไมล์เดิมแท้โรงงาน 44,062 กิโลลูกค้าไมล์เดิมแท้โรงงานด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมนะคะสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะคะให้แล้วเรียบร้อยนะ วิทยุนะคะคันนี้นะคะได้เป็นแบบสวยๆแบบนี้นะคะได้หน้าจอขึ้นมาสภาพกริบๆรับสายวางสายได้ด้วยนะด้านหน้าจอนะคะอ่ะระบบแอร์ออโต้แล้วเรียบร้อยค่ะคันนี้ระบบแอร์ออโต้แล้วนะคะหัวเกียร์สวยๆเรียบเนียนสภาพเดิมๆเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะในส่วนของตัวด้านว่างวางที่แก้วให้คันนี้ก็มีให้สภาพกริบๆสวยๆคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยเดิมโรงงานนะคะนี่นะคะดูคลาสสิกดูสปอร์ตมากคันนี้ลูกค้าจ๋าห้ามพลาดเลยราคา 529,000 บาทเท่านั้นจ้ะน้องป้ายแดงจริงๆนะคะไม่ใช้งาน 40,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะลูกค้าได้ไมล์น้อยไปใช้งานถือว่าคุ้มค่ากับราคามากๆเลยนะคะใครสนใจนะสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะเราไปรับชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้อ่ะด้านในส่วนของสันเหลี่ยมรอบคันสวยๆสภาพกริบๆเนี่ยเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะคันนี้การันตีให้แล้วนะไม่ต้องเป็นกังวลนะคะเดี๋ยวนุชจะนำคันนี้นะคะเข้าตรวจเช็คให้อีกทีหนึ่งก่อนปล่อยรถทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะบอกเลยว่ากริบกว่านี้แน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนห้องเครื่องคันนี้นะคะลูกค้าจ๋าได้เป็นเครื่องเดิมๆโรงงานสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะบอกเลยว่าโครงสร้างเนี่ยเดิมแท้แน่นอนน็อตทุกตัว QC เดิมโรงงานนะคะรอยเม็ดแต้ม QC เดิมโรงงานยังอยู่ให้เห็นเป็นบางส่วนนะเพราะฉะนั้นการันตีให้แล้วนะคะโครงสร้างเนี่ยให้เห็นแบบนี้เลยโครงสร้างเดิมๆน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานคานหน้าเดิมๆสติกเกอร์ติดตั้งเดิมโรงงานยังอยู่ให้เห็นนะคะน็อตรอยเมคอาร์คต่างๆแบบนี้นะลูกค้านี่เลยนะในส่วนของน็อตยึดฝากระโปรงอยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลยนะคะสติกเกอร์ต่างๆติดตั้งเดิมโรงงานคันนี้ก็ยังมีให้เห็นชัดๆนะคะอ่ะใครที่สนใจคันนี้นะนุชสรุปให้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะเป็น Toyota Corolla Altis 1.6G นะคะปี 19 โฉม All New นะคะลูกค้าสไตล์ผู้บริหารอีกหนึ่งคันนะคะสวยๆเลยใครได้ขับขี่ถือว่าสุดคุ้มมากคันนี้ราคารถจากป้ายแดงไปถึง 340,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะราคาตั้งขาย 529,000 บาทนะคะสำหรับตั้งขายที่บริษัทเพชรยนต์คันนี้ฟรีดาวได้ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า 9,000 ถึง 10,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เงินเดือนต้องเป็น 2 เท่าของค่างวดออกคนเดียวจบ รู้เรื่อง 1-2 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะรถเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ